สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม พระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก บทที่ สี่สิบห้า พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งชื่อไซรัส เป็นผู้ที่จะปลดแอกอิสราเอลจากการเป็นเชลย เดี๋ยวก่อน อิสราเอลยังไม่ได้แพ้สงคราม อิสราเอลยังมีเมืองหลวงของเขา แต่นี่คือคำพยากรณ์ที่จะสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าในอนาคต บทที่ สี่สิบหก ข้อที่สิบ เราคือยาเวห์ผู้แจ้งตอนจบให้ทราบตั้งแต่เริ่มต้น แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำนั้นให้ทราบตั้งแต่อดีตกาล ทั้งกล่าวว่าแผนงานของเราจะยั่งยืน และเราจะทำให้ทุกสิ่งตามความประสงค์ของเรา พระเจ้ามีแผนการที่ดีและพระองค์บอกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงจะอยู่กับเราเสมอ พระองค์บอกว่าพระองค์รักเราไม่มีสิ่งใดจะแยกเราออกจากความรักของพระองค์ได้ พี่น้องครับ ไม่มีสิ่งไหนจะมั่นคงไปกว่าอยู่ในพระเจ้า นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ